แม่ วันนี้ในการประชุมกรรมาธิการตำรวจนะคะทุกคนทั้งถกเดือดทั้งวุ่นเกิดอะไรขึ้นนะคะมาดูกันหน่อยโดยเมื่อช่วงเช้านะคะในการประชุมคณะกรรมาธิการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรที่มีทางคุณชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการเนี่ยนะคะก็เป็นประธานในการประชุมด้วยเนี่ยวาระการพิจารณาก็คือกรณีคำร้องของพี่แจ็ควัชระเพชรเพชรทองอ่าอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ขอให้ทางกรรมาธิการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่อดีตนายกทักษิณรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแกอยากรู้ว่ารักษาอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่านะคะโดยได้เชิญพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมาชี้แจงซึ่ง ท่านทวีเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กับทางคุณสุดสิทธิสุทธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นผู้มาชี้แจงแทนนะคะซึ่งก็ไม่ใช่ว่าอุ๊ยทำไมท่านไม่มาชี้แจงแทนท่านนู่นนี่นั่นหรือเปล่าแอนคิดว่าท่านน่าจะไม่ว่างเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยก็ได้มีการไปชี้แจงในส่วนของที่สภานะคะที่วันนี้เนี่ยทางคุณชนทิชาแจ้งเร็วจากทางก้าวไกลเนี่ยก็ได้มีการลุกขึ้นถามในประเด็นนี้ซึ่งท่านก็ได้มีการลุกขึ้นชี้แจงเพราะฉะนั้นก็อาจจะ ติดตรงนั้นก็เลยมาตรงนี้ไม่ได้นะคะก็เลยเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยเป็นผู้มาชี้แจงแทนนอกจากนี้นะคะก็มีทางคุณณัฐีทองปราดผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนายแพทย์พงษ์พักอาริยาพินันท์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษรักษาการทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์คุณเอกอิฐทองเนื้อดีนะคะนักทัณฑวิทยาการพิเศษกองทัณฑวิทยา นายชตรินพลอยคำอ่ะพลอยคำนะคะ นักทัณฑวิทยาการพิเศษกองทัณฑวิทยานางสาวคณิษฐาโชติจันทร์นิติกรชำนาญการพิเศษ นะกองกฎหมายนายปริญญาสร้อยสนพยาบาลวิชาชีพชำนาญการรักษาการนักวิชาการนะคะชำนาญการพิเศษกองบริการทางการแพทย์พลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจแล้วก็นายวัชรเพชรทองในฐานะผู้เข้าร้องนะคะก็เข้ามาชี้แจงด้วยทีนี้ค่ะทุกคนแหมลายลายนามเรียงนามเยอะนิดหนึ่งนะคะ คือก่อนเริ่มการประชุมค่ะพี่แจ็คแกก็ขออนุญาตประธานอ่าเพื่ออภิปรายในที่ประชุมต่อหน้าสื่อมวลชนก่อนที่พลตำรวจตรีสุรพลบุญมาสสนครนายกเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการก็แย้งว่า ขอให้การประชุมเป็นเรื่องลับจ้าอ่า ไม่อยากให้สื่อมวลชนเนี่ยรับฟังให้รอการแถลงทีเดียวพร้อมทั้งได้มีการขอมติจากที่ประชุมนะคะว่า อ่ะที่ประชุมว่าไงจะให้คุณวัชระเนี่ยอภิปรายก่อนไหมซึ่งคุณชัยชนะในฐานะประธานก็วินิจฉัยนะคะว่าเออก็ให้พี่แจ๊คแกแถลงก่อนเธอก่อนที่เราจะมาประชุมภายในกันอะไรแบบนี้จากนั้นพี่แจ๊คแกก็เฉิดฉายเลยจ้ะ แกก็พูดเลยว่า วันนี้ผมเนี่ยแขวนพระของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นพระอันศักดิ์สิทธิ์ถึงตรงนี้ค่ะพลตำรวจตรีสุรพลต้องขัดกลางที่ประชุมเลยบอกว่า เออเข้าเข้าประเด็น เข้าประเด็นเลยจ้ะนะเอาเรื่องจริงมาพูดนะไม่ต้องใช้โวหารมีอะไรก็พูดตรงๆเลยนะสื่อมวลชนก็จะได้ทราบนะคือจะแบบอะไรยังไงทำไมประมาณนี้ทีนี้พี่แจ๊คแกก็เลยบอกว่าผมเนี่ยในฐานะผู้ร้องเรียนได้ขอให้กรรมาธิการสืบหาข้อเท็จจริงว่าหนึ่ง คุณทักษิณเนี่ย รักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจตลอดเวลาจริงหรือไม่สองค่ะการที่คุณทักษิณออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปที่โรงพยาบาลตำรวจในช่วงเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเนี่ย ขอถามว่าแพทย์ที่รักษาคุณทักษิณได้มีการตรวจจริงหรือไม่ว่าเอ๊ะมีความจำเป็นที่จะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยแค่ไหนยังไงอะไรยังไงหรือเปล่าทีนี้ แกบอกว่าการก้าวเท้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพที่มีกล้องวงจรปิดทุกตารางนิ้วเนี่ย พี่แจ็คแกบอกว่าขอให้มีการทำเป็นวิดีโอนำส่งต่อกรรมาธิการ ซึ่งเมื่อคุณทักษิณไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแต่ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันเสียทุกชั้นทุกห้องตั้งแต่ปีที่แล้วจึงไม่มีภาพมายืนยันให้กับสาธารณชนอ่า ทีนี้ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ได้ให้การยืนยันต่อกรรมาธิการนะคะว่าผู้คุมของคุณทักษิณเนี่ยก็รายงานตลอดทุกสองชั่วโมงนะ ทีนี้พี่แจ็คแกบอกว่าคุณทักษิณ ไม่ได้มีการลงทะเบียนประวัตินักโทษตามแบบฟอร์มทรหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้คุมขังชั้นผู้น้อยเนี่ยเกรงกลัวไม่กล้าสอบถามและผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้สั่งการให้คุณทักษิณเนี่ยกรอกใบทะเบียนประวัติเหมือนกับนักโทษคนอื่นถามว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยมีข้อยกเว้นอะไรเพราะว่าในใบนั้นเนี่ยมีทั้งหนังสืออายัดตัวผู้ต้องขังการอภัยโทษการพักโทษแล้วก็เจ้าพนักงานทะเบียนเนี่ยต้องลงชื่อเป็นไปได้ยังไง ที่นักโทษคนนี้ไม่ต้องกรอกประวัติซึ่งเรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพราะถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่ง ร้อยห้าสิบเจ็ด จากนั้นค่ะพี่แจ๊คแกก็ขออนุญาตประธานเปิดคลิปวิดีโออ่าในที่ประชุมต่อหน้าสื่อมวลชนแต่ค่ะคุณชัยชนะก็ไม่อนุญาตนะคะพร้อมบอกว่าเอกสารที่คุณวัชระขอผ่านประธานและกรรมาธิการเนี่ยเดี๋ยวทางกรรมาธิการจะทำหนังสือแจ้งต่อหน่วยงานแล้วก็แจ้งกลับไปยังคุณวัชระ ทีนี้ หลังจากประชุมเสร็จเนี่ยนะคะพี่แจ๊คแกก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยชี้แจงนะคะว่า ประกาศการใช้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ล่าสุดเนี่ยเป็นนโยบายของผู้บริหารของกรมซึ่งนั่นก็คือคุณสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่เร่งให้ออกภายในปีนี้ให้ได้หลังจากที่คุณสหการลงนามในระเบียบนี้เนี่ยนะคะต่อมาอีกสิบสามวันค่ะก็ได้รับแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมตรงกับพุทธภาษิตที่ว่าทำดีได้ดีเออก็ถูกแล้วนะทำดีต้องได้ดีนะคะ ทีนี้เออพี่แจ๊คแกบอกว่าส่วนประเด็นเรื่องกล้องวงจรปิดในโรงพยาบาลตำรวจเสียทุกตัวเนี่ยได้รับการยืนยันจากพลตำรวจตรีสามารถม่วงสิรินายแพทย์สบเจ็ดโรงพยาบาลตำรวจว่าเป็นเรื่องจริงนะคะทุกคนและ กล้องเนี่ยเสียมานานหลายปีแล้วหูยเหมือนหนังเลยอะ คือเอาตรงๆนะ เวลามีคนพูดเรื่องกล้องวงจรปิดอะไรที่เกี่ยวกับคุณทักษิณนะแอนแค่คิดเล่นๆเองนะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องบอกว่ามันเสียเฮ้ยซึ่งมันเสียจริงอ่ะทุกคน แล้วเสียแบบเสียหลายปีแล้วจ้า อืมทางสสที่เป็นกรรมาธิการจึงรับปากจะช่วยแปลงงบให้นะ โอ้แบบสงสารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปลงงบให้เออนะเดี๋ยวแปลงงบส่วนนี้ให้กับโรงพยาบาลตำรวจด้วยเขาจะได้มีเงินเอาไปซ่อมกล้องน่าสงสารจริงนะคะเออทีนี้พี่แจ๊คแกยังได้เรียกร้องนะคะให้คณะกรรมาธิการโรงพยาบาลตำรวจเอาขออภัยให้คณะกรรมาธิการเนี่ยไปโรงพยาบาลตำรวจเพื่อพิสูจน์ทราบว่าคุณทักษิณพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นสิบสี่จริงหรือไม่และให้ไปก่อนวันคริสต์มาสและอย่าไปแจ้งล่วงหน้าด้วยเพื่อป้องกันการจัดฉากนะฮะทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปหรือเปล่านะคะเพราะเห็นว่าเขาบอกเขาจะไปหลังปีใหม่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกมาก่อนหรือเปล่าพี่แจ๊คแกก็เลยให้ไปก่อนคริสต์มาสเพราะว่าอาจจะได้ออกมาก่อนคริสต์มาสอะไรแบบนี้อ่ะก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปตามนั้นหรือเปล่าเหมือนกันนะคะทุกคนอืม แต่แหมจะปิดแล้ว แต่ฮาจริงอะเรื่องกล้อง